กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอน วิธีบัคทูริเทลแล้วก็เซตที่ผมใช้ในการทำบัคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่เซตกันก่อนเลยเซตทูริเทล ผมก็จะใช้ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากรี status นะแล้วก็ไม่อยากถอดหินสีทิ้งให้ MATK มันลดก็เลยหาเซตลด MATK เอา ของที่ผมใช้ชิ้นแรกนะครับก็คือเคเซนมูนครับ ดาวเนี่ยต้องยินตัวเวล1นะ ลดให้มันแบบว่าเยอะๆเลยเพราะว่าเวล1อะลด MATK 5% แล้วก็ใส่ อิมเซตครับ อิมเซตเนี่ยถ้าคีไม่ถึง200นะมันลด MATK 20% นะใส่ไป2เม็ดก็ 40% บวกดาวอีกก็เป็น 45% คาถาเนี่ยผมไม่ได้อัพนะคาถานี้คือเป็นคาถาเพียวๆที่ยังไม่ได้อัพ ดูจาก ATK ได้นะครับถ้าอัพแล้วก็จะ ATK สูงหน่อยแต่อันนี้คือได้มาสดๆไม่อัพไม่ทำอะไรเลยส่วนต่อมาก็คือ แล้วก็ส่วนอาวุธเนี่ยพยายามอย่าไปตีบวกนะครับถ้าตีบวกแล้ว การบวกเนี่ยมันจะมีผลต่อ MATK ของเราเห็นไหมครับ MATK ผมอะอยู่ที่170ประมาณนี้ครับ ส่วนต่อมาครับ ชุดเนี่ยผมแนะนำว่าไหนๆก็ของ2รูเข้าแล้วเนาะก็ประเดิมด้วยของ2รูเลยแล้วกัน ของ2รูผมก็ใช้ โค้ดหนังครับโค้ดหนังไม่มีออฟที่ เพิ่ม damage ครับก็คือออฟเพียวๆแนะนำก็ใช้เกาะโซ่ก็ได้ใช้อะไรก็ได้ที่ไม่เพิ่ม damage นะครับแต่ว่าเป็น2รูนะ ใช้ อิมเซต2เม็ดเลยครับ ส่วนต่อมาครับเสริมผมใช้ ไฮเดนเยียเนี่ยข้อดีตรงลดการใช้ mana 50% ไม่พอ ลด MATK อีก 20% อีก ก็ เตือนไว้เลยนะครับว่าไฮเดนเยียเนี่ยต้องใส่หิน auto นะใส่อะไรก็ได้ให้ auto ของไฮเดนเยียมันหายเพราะว่าไฮเดนเยียเนี่ย auto ของมันคือสะท้อนกลับด้วยเวทนะครับถ้าเกิดทูเทลตีเรามาเนี่ยแล้วเราไม่มีหิน auto เพื่อทับ auto ของเสริมเนี่ย มันจะโดนสะท้อนตายนะครับแล้วก็ bug จะหลุดไปเลยเพราะฉะนั้นก็หาหิน auto มาใส่ผมก็จะใช้อีมินิวานะครับเพิ่มความถึก เสริม2เนี่ยแนะนำให้ของผมเนี่ย ประมาณ180ใช่ไหม ห้ามต่ำกว่า180แล้วก็ห้ามเกิน250นะครับ MATK ถ้าทำตามผมนะ ส่วนแหวนครับแหวนใช้อะไรก็ได้แหวน drop ปกติเลย ต่อมาเราจะมาเริ่มกันนะพี่2ตัวนะ ครับตอนเนี้ยทูริเทลผมเนี่ยกักได้2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีบัค2ตัวก่อนบัค2ตัวเนี่ยทำง่ายแต่ มันจะค่อนข้าง ยังไงดี ตีแบบว่าไม่ค่อย แบบมันถ้าเป็น3ตัวเนี่ยมันจะเป็น ปรับ1ปรับ2ปรับ1ปรับ2ไปงี้ใช่ไหมแต่ถ้าตี2ตัวเนี่ยทำบัค2ตัวเนี่ยมันจะเป็น1 1 1 1 1 1ไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าฟาร์มค่อนข้างช้านะครับพอลากอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้กลับเมืองครับไปเมืองไหนก็ได้ รอสตันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับพอทูริเทลอยู่2ตัวนิ่งๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่าจำที่ผมพูดได้ดีๆ ไปหามอนตัวอื่นที่ไม่ใช่เป็นทูริเทลครับ ทำให้มัน skill Earthquake เนี่ยทีเดียวตายแบบทำให้มันเลือดเหลือนิดนึงก่อน แล้วก็ไป skill Earthquake ทีเดียวตายแล้วก็ไปใส่ทูริเทลนะครับใกล้ๆถ้า2ตัวเนี่ยให้โดนตัวเดียวนะครับอย่าให้ติด2ตัวนะให้ติด Earthquake อะแค่แบบว่าสกิดตัวเดียว แบบนี้นะครับ ติดละนี่ทูริเทลปา2ตัวปุ๊บก็ลากมาอยู่ใกล้ๆครับ พออยู่ใกล้ๆปุ๊บก็ Earthquake รัวๆนี่เห็นไหมก็เดี๋ยวมันจะวน loop นะครับ นี่ เห็นไหมทูริเทลเกิดอีกแล้ว ทูริเทลใหม่ก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้มันมีมอนเข้ามายุ่งนะครับ สักครู่สักครู่ เคลียร์พอบั๊กติดก็พยายามเคลียร์มอนไปไกลๆนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเผลอไปเล็ง Earthquake ใส่ตัวอื่นเนี่ยทูริเทลหลุดเหมือนกันนะ ถ้าทำ2ตัวนะครับ เกิดอีกแล้ว นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของท้ายคลิปนะครับ ส่วนของท้ายคลิปก็คือผมจะมาบอกว่าสายไหนทำได้สายไหนทำไม่ได้บ้าง สายที่ทำได้แน่นอนเลยเนี่ยหลักๆก็มีแค่2สายนะครับก็คือ นักแม่นกับ จอมขมังเวท แค่2สายนี้นะครับ สายที่ทำได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสายที่ skill หมู่แล้วก็ skill กว้างพระเนี่ย ก็จริงอยู่ที่ skill หมู่แต่ด้วยความที่เมเนซิสเป็น skill ที่แคบ แคบมากแบบ ถ้ามอนอยู่ไกลไปหน่อยเนี่ยทูริเทลก็ไม่ดูดมานะมันก็เลยทำให้ bug หลุดง่ายพระก็เลยไม่ใช่สายตอบโจทย์สำหรับทูริเทลนะครับ แล้วก็เซอร์แวนเนี่ยต้องรอ skill ไม้กวาดเข้า skill 220 ของมันเนี่ยตอนนี้ยังไม่เข้าไทยนะแต่ก็ยังงงอยู่ว่า คนไทยตอนเนี้ยหามาใช้กันได้ยังไงนะครับก็ยังงงอยู่ แต่ก็ทำวิธีเดียวกันครับก็คือ skill 2ทีทูริเทลตาย ทำอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่จำเป็นคือมาลอง test ใน map นะครับว่าไอ มานอมพวก ที่เฮรัตเนี่ย skill 2ทีตายไหมถ้าพวกเนี่ย skill 2ทีตายทูริเทลก็ skill 2ทีตายเหมือนกันครับลองมาลอง skill กันก่อนครับค่อยไปลองทูริเทลจริงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ถ้า ไปทำแล้วทำผิดๆกันเนี่ยแล้วมาบ้วยผมว่าผมสอนไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะอันนี้ต้องโทษตัวเองละคลิปนี้ก็ สอนน่าจะละเอียดสุดๆละเท่าที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ พยายามทำให้2 skill ตายในทีเดียวนะครับห้าม1 skill ตายแล้วก็3 skill ตายนะครับ ให้2 skill เท่านั้นนะก็คือ Earthquake 2ทีตายเท่านั้นแหละ Earthquake 1รอบเลือดครึ่ง Earthquake 1รอบเลือดแล้วก็ตายอะไรเงี้ยมันก็จะวนทูริเทลไปเรื่อยๆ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  แล้วก็3ตัวทำยังไง3ตัวเนี่ย ก็คือ ทำเหมือน2ตัวนั่นแหละแต่ว่า ลากมอนมาแล้วก็ Earthquake ใส่2ตัวอีกตัวนึงไม่ต้องโดนครับถ้าเกิดทำ3ตัวนะ มันก็จะเป็นเลือดครึ่งหนึ่ง2ตัวแล้วก็เลือดเต็ม1ตัว แล้วก็ใส่ skill เลือดครึ่งหนึ่ง2ตัว ให้ตายแล้วมันก็จะติด skill ใส่ไอตัวเลือดเต็มแล้วก็เลือดตัวเลือดเต็มปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหลือครึ่งหนึ่ง พอตัวเลือดเต็มเหลือครึ่งหนึ่งปุ๊บ ไอ2ตัวนั้นตายมันก็จะเสกมาอีก2ตัวมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมอธิบายเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ
Samuri คุคุบา